เออ
อืม
หนูว่าหนูไม่ไหวกับที่พักนี้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่งดีชิบหายเลย วันนี้เราจะมารีวิวที่พักคือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะเรากะว่าเราจะมาเที่ยวกันเฉยๆใกล้ๆก็คือที่สัตหีบบางสะเลเนาะก็ไม่ได้กะจะมารีวิวอะไรแต่พอว่าพอมาถึงที่เนี่ยมันแบบว่าที่พักมันดีมากดีแบบดีเกินคาดอะก็เลยอดไม่ได้ที่จะแบบรีวิวให้เพื่อนๆอะได้ลองมาตามรอยพวกเราดูนะจ๊ะ
นึกถึงบางเสร่นึกถึงอะไร
นึกถึงบางสะเลนึกถึงทะเล
ทะเลใช่ไหมแต่ที่เราอยู่อ่ะทำไมมันเป็นเงี้ย
ใช่ ใช่ไหมคือแบบว่านึกว่าอยู่เขาใหญ่อะ เหมือนเขาใหญ่มากเอาดีๆเนี่ยตรงเนี้ยใครๆคิดว่าอยู่โคราชเขาใหญ่เขาเขียวอะไรเงี้ย มันต้อง feel นั้นแล้วจังหวะเนี้ยมันควรรีวิวใช่ไหมล่ะ ไป
อันนี้คือห้องเราใช่ไหม
เขา ใช่ใช่
โอ้แล้วไม่บอกแล้วคนจะรู้ไหมล่ะอยู่ๆเดินเข้าห้อง
เอากันเนี่ยห้องอันนี้เขาจะล็อกไว้เผื่อใครเอาหมามา ตอนนี้จะเป็นโซนระเบียง ที่พักที่นี่จะมีแค่12-13 ห้องเท่านั้นจะแบ่งซ้ายกับขวาโซนขวามือจะเป็นเตียงเดี่ยวที่เป็นแบบเตียงใหญ่ส่วนโซนซ้ายมือจะเป็นเตียงคู่2เตียงเตียงเล็กๆ2เตียงคู่กันตรงเนี้ยเหมือนไม่ใช่สัตหีบไม่ใช่บางสะเลมันคือเขาใหญ่มันคือโคราชมันคือมิโมซา
ตอนนี้นี่เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกนะไม่ใช่พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่6 โมงนิดๆก็จะได้
ใช่แล้ว
feel ประมาณนี้
พอเรามัวแต่ไปเที่ยวมาแล้วพอมาเข้าที่พักก็เซอร์ไพรส์เลยตอนนี้
ว่าเอ้ยมันดีเกินคาดยิ่งตกเย็นยิ่งสวย
อันนี้คือหน้าห้องพักของเรานะของดีมันไม่ได้มีแค่วิวเว้ย <laughs> ไปดูห้องกัน
จะบอกว่าถ้าห้องรกอย่าด่านะเพราะตอนแรกไม่ได้กะจะมาถ่ายเพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปทำอะไรที่แบบระเนระนาดไปแล้วไม่ได้เซตอะไรทั้งนั้นอย่าดราม่าโอเค มันรกอะ
มีของทิปอะที่รก
เดี๋ยวเปิดผ้าม่านให้
อุ้ยเขาต้อนรับด้วยกลิ่น
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไม่ใช่นี่ของกินไปซื้อว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ก็คือเตียงที่นี่ แล้วก็มีตู้เย็นให้แล้วก็มีทีวีโอ้จะบอกว่าที่เนี่ยมันเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือเขาจะมี Wi-Fi แต่ละห้องเลยเว้ยไม่ต้องไปแชร์กับชิคายโย้ย
มี Wi-Fi เป็นของตัวเองจ้า
ใช่อันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วก็จะรกๆหน่อย
ไม่ต้องถ่ายหรอก
ของ เนี่ยห้องแบบห้องไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรนะแต่แบบว่ามันมีความสไตล์แบบ loft modern หน่อยแล้วก็วิวอะจากตรงเนี้ย แล้วเราก็มองพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นวิวที่แบบโอเคมากสำหรับคนที่แบบอยู่บนเตียงแล้วมองอย่างเงี้ย วิวคือแบบ เธอดูสิ นี่มันเขาใหญ่
บางสะเลแหละแต่เป็นบางสะเลที่แบบ อีกมุมหนึ่งไง มุมสวย
คือแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ชอบอ่ะ แล้วก็ตรงหน้าชานอ่ะกว้างมากนะเธอเราสามารถแบบสั่งอาหารที่เนี่ยคือจะบอกว่า ชื่อรีสอร์ทเนี่ยคือแม่ไม้
สคริปต์ ไม่มีแล้ว ตื่นเต้นเวลาจะหมดต้องรีบรีวิว
ชื่อรีสอร์ทไอ้แมกไม้สายลมไฮ
เดี๋ยวค่อย insert ตอนท้ายคลิปตอนนี้ไม่ต้องหรอก
จะบอกว่าที่เนี่ยนอกจากจะมีที่พักอะเขาจะมีร้านอาหารด้วยซึ่งร้านอาหารสวยมากเป็นวิวแบบหน้าผาเลยสวยจริง
แล้วก็จะมันไม่ได้เห็นแค่เหมือนต้นไม้อย่างนี้นะเพราะว่ามันจะมีหลังคาบ้านของแต่ละหลังแต่ละหลังมา
ใช่มันจะเป็น layer ลงไปอ่ะมันจะเป็นแนวดิ่งลงไปแล้วคุณเห็นแบบความกว้างของวิว360องศา
พูดแล้วไม่เห็นภาพอะไปดูดีกว่า
ไปดูกัน จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ร้านอาหารเนี่ยมันจะเป็นวิวแบบไหนจะแบบเลอค่าเหมือนที่เราบอกหรือเปล่านะ แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่แมสเสียงอาจจะอุดอู้นิดนึงนะ เหมือนรีสอร์ทอาจจะอยู่ชั้นหนึ่งร้านอาหารจะอยู่อีกชั้นหนึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขับไปเอาเมนูมาที่ reception อ่ะจะบอกว่าใครที่มานอนที่เนี่ยสามารถ
จะบอกว่า
<laughs> ใครที่มานอนที่นี่นะสามารถ เอาเมนูอ่ะจาก reception ข้างหน้าแล้วก็สั่งอาหารนะโทรเข้าไปให้เขาไปส่งที่ห้องได้เลยถ้าเราไม่ต้องการไปกินดูวิวข้างบนอะไรเงี้ย จะบอกว่าอีก
จะบอกว่าคำติด
จะต้องนับดูนะว่าคลิปนี้มีจะบอกว่ากี่ครั้งร้านอาหารเนี่ยนะจะมีทั้งหมด2โซนเป็นโซนที่ปูด้วยพื้นหญ้าเทียมด้านล่างกับขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นจะเป็นโซนลานกว้าง ร้านนี้นอกจากจะ สามารถ search ได้ในเพจ Facebook นะเราสามารถ search ได้ในเว็บไซต์วงในเขาพามารีวิวที่นี่ละที่ร้านเนี้ยเขามีเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง อ่านป้าย
ราคาเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ทำสคริปต์มาเห็นได้ข่าวในวงในเขารีวิวว่าราคามันถูกมากเฮ้ยราคาถ้าเกิดแบบของทานเล่นอะของว่างอะเริ่มต้นไม่เกิน100 บาทประมาณ50 60 70 80ส่วนกับข้าวที่เป็นแบบส้มตำแกงจืดปลาอะไรเงี้ยตั้งแต่120ถึง180ส่วนพวก อาหารทะเลก็คือตามน้ำหนักไม่แพงเลยเฮ้ยราคาไม่แรงเลยแต่วิวสุดยอด
แต่วิวหลักล้านมากเลยนะ
ใช่แบบถ้าเกิดใครจะแบบ ที่เนี่ยมันเหมือนกับว่านอกจากเป็นที่พักร้านอาหารใช่ปะเห็นเขาบอกว่าเขารับจัดงานแต่งงานด้วยนะแบบว่ามีพื้นที่ให้จัดงานแต่งงานแล้วใครที่เป็นพวกญาติๆอ่ะก็มาสามารถนอนที่รีสอร์ทได้เหมือนกันจุได้ประมาณ50กว่าคน60กว่าคนได้อยู่สั่งอาหารได้ไหม เอาอินทรีผัดชะอม
อินทรีผัดชะอมนะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อนอันนี้แหละ
โอเค
เพราะที่ไปตลาดมาก็เยอะไง
อะไรนะ
มาดูนี่ มาเร็วเร็วนี่ ดูนี่สวยมาก เขาใหญ่ คือแบบ
เฮ้ย อากาศได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่หนาวถึงขั้นนั้นอะแต่ว่าก็เย็นๆลมพัดๆหน่อย ดีมาก
สวยมาก
ไพรเวทมากนะ
ถ่ายไม่ทันแล้วพระอาทิตย์ตก
แสงหมดไปแล้วก่อน
แต่ก็ได้วิวที่สวยๆนะ เนี่ยจะบอกว่าตรงหน้าห้องมันก็ยังเป็นอะไรที่แบบก็ยังว้าวอยู่อ่ะ
นี่
โอ้
อุ้ยแมงอะไรร้องอะ
สวยอ่ะ ชอบอ่ะ
อ่ะลอง
2 hours later.
ที่เนี่ยมีร้านอาหาร แต่อย่างที่บอกว่าเขาให้เราสั่งมากินที่นี่ได้ใช่ไหม เราก็สั่งมากินที่นี่แล้วเราก็ไปเดินซื้อของมาด้วยดูดิตอนนี้เต็มโต๊ะคือถ้าของที่สั่งมา ไม่มีที่วางแล้วจ้าหิวอ่ะ
ไปซื้อกันมาที่ไหนบ้างนะ
ตลาดสดแยกเจ
แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นตลาดนัด
เตาถ่านไหม
เหรอเตาถ่านเหรอ
แถวแถวเตาถ่าน อันนี้มันไม่ค่อยเคยไม่ค่อยเจอเนี่ย อันนี้ปลาทอด กุ้งทอดข้าวโพดทอดหัวปีทอด
ฉาบเหรออันนี้คือฉาบเหรอ
ทอดมัน
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งที่แบบเราไม่ค่อยรู้จักแต่เห็นมันแปลกดีคือเขาบอกว่ามันคือง
งบ
บปิ้ง
งอบอ
ง
2 hours later.
บปิ้ง
งอบอมันจะงบได้ไง
งอโอบองบ
ผมบอกว่างบประมาณกลายเป็นงบประมาณแล้วดิ
งบปิ้งมันจะ feel เหมือนห่อหมกเขาบอกมันจะมีไส้กะหล่ำปีกับโหระพานี่ feel แบบนี้ อร่อย
เออ
อร่อยไก่ย่าง5 ดาว จะบอกว่าอันนี้จะบอกว่า <laughs> อันนี้
จะบอกว่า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 
เอ้า อันนี้คือส้มตำกุ้งสด
กุ้งสด
ส้มตำกุ้งสดแต่สุก
โว้โห
กุ้งหวาน อร่อยอ่ะ นัวๆทั้ง3ตัวนี้คือเมนู
อุ้ย
recommend ของที่ร้านวันนี้นะ
อืม
ส่วนนี้คือต้มแซ่บกระดูก ดูดิ ความเปื่อยของแม่งแบบ โอ้ยร้อน ไม่หนักไปทางเปรี้ยว หนักไปทางเค็ม
อืม
แต่ว่าไม่ได้เค็มแบบกินไม่ได้แต่แค่มันไม่ได้เปรี้ยวจ๋าเดี๋ยวดูความหนืดความนิ่ม
ไม่ติดแขวอ่ะ
เป็ด ส่วนนี้ ผัดปลาอินทรี ผัดชะอม น่ากินมากคือชอบเป็นคนชอบชะอมมาก
แบรนด์เนื้อคืออะไรสาหร่าย
ชะอม อร่อยมาก ปลาอินทรี
รสชาติเป็นไงอ่ะ
เหมือนผัดผักเหมือนผัดผักกูดอย่างเงี้ยขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าเดี๋ยวมันในนี้ไม่ได้ความสดอ่ะ นี่คือนางสดมากเลยนะ
ต้องจิ้มน้ำนิดนึงจิ้มน้ำจิ้มน้ำ
จุก
โอ้โห
ป้อนไหม มา ไง ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
400 บาท ดูสิโคตรเยอะ อันนี้คือมือผมใหญ่มาก
ไปสิ
ผมเป็นคนที่มือใหญ่มากนะ
วันนี้เราลาไปกับคลิปค่ำคืนแห่งความอิ่มจุกนี้ดีกว่าเนาะ
พรุ่งนี้ต้องมีแบบวิวตอนเช้าไหม
ถ้าเราถ่ายทันเราจะเอาวิวตัว
มันไม่มีหรอกถ่ายทันอยู่แล้ว เธอจะตื่นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตื่น งั้นเดี๋ยวไปดูวิวพรุ่งนี้เช้ากัน
ไม่ตัดนะจ๊ะ
เอาดี
ไม่ตัดนะจ๊ะ
พรุ่งนี้เช้าเจอกัน เช้าเร็ว <laughs> 7 โมงยังไม่ครึ่งเลย
สายแล้วเปล่า
ดูบรรยากาศที่เราสัญญาไว้
มัวแต่
เป็นจะได้ล่ะบัง
มัวแต่รอเธอขี้อ่ะ
ก็มันต่างที่ต่างถิ่นนะขี้ไม่ออก สวยไหมลองดูวิวดู
สวย
ดูดิ
อากาศเป็นไงบ้าง
เย็น อากาศเย็นหมอกหนามาก สวย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะไปไหน บ๊ายบาย